16 มกราคมของทุกปีเป็นวันครูแห่งชาติของไทย วันแห่งการรำลึกถึงพระคุณของครู ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลาย วันนี้มีที่มาอย่างไร บนแผ่นดินไทยไปติดตามกัน ย้อนไปปีพุทธศักราช 2499 ในการประชุมสามัญคุรุสภาประจำปี จอมพลป.พิบูลสงคราม ผู้เป็นทั้งนายกรัฐมนตรี และเป็นประธานกรรมการอำนวยการคุรุสภากิตติมศักดิ์ได้กล่าวปราศัยและเสนอต่อที่ประชุมครูทั่วประเทศว่าควรจะกำหนดให้มีวันครูสักวันหนึ่ง ต่อมาคณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติกำหนดให้วันที่ 16 มกราคมของทุกปีเป็นวันครู โดยยึดถือตามวันที่ประกาศพระราชบัญญัติครูในราชกิจจานุเบกษา คือวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2488 ทำให้วันที่เริ่มจัดกิจกรรมวันครูครั้งแรกในประเทศไทย ก็คือวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2500 ที่กรีฑาสถานแห่งชาติ โดยดอกกล้วยไม้ถูกประกาศให้เป็นดอกไม้ประจำวันครู เพื่อสะท้อนถึงการทุ่มเทเวลา อบรม สั่งสอนลูกศิษย์ให้เติบโตและเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติ ซึ่งไม่ต่างจากการดูแลกล้วยไม้ให้ผลิดอกสวยงามนั่นเอง ครูมาจากคำว่าครุที่แปลว่าหนัก หมายถึงความรับผิดชอบในการอบรมสั่งสอนของครู เป็นหน้าที่ที่หนักไม่น้อย ในการสร้างคนดีให้กับสังคม แต่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่มีวันครู ประเทศอื่นๆ ในโลกใบนี้ก็มีวันครูแห่งชาติเช่นกัน แต่วันเวลาจะแตกต่างกันไป ตามเหตุการณ์สำคัญทางการศึกษาของแต่ละประเทศเช่น วันครูของประเทศอินเดีย คือวันที่ 5 กันยายน เพราะเป็นวันเกิดของด็อกเตอร์สรวปัลลี ราธากฤษนันท์ผู้วางรากฐานให้การศึกษาอินเดีย แต่ถ้าพูดถึงวันครูโลกแล้ว จะตรงกับวันที่ 5 ตุลาคมของทุกปี ตามประกาศขององค์การยูเนสโก หลายคนเข้าใจผิดว่าวันครูกับวันไหว้ครูเป็นวันเดียวกัน ความจริงวันที่ทำพิธีไหว้ครูในสถานศึกษานั้นมักจะมีขึ้นในช่วงต้นเทอมหนึ่งของแต่ละปีการศึกษา และต้องเป็นวันพฤหัสบดีเท่านั้น เพราะตามตำนานคติพราหมณ์ยึดถือกันมาว่าพระพฤหัสบดีเป็นอาจารย์ของพระอินทร์และเหล่าเทวดา โดยผู้ที่ริเริ่มพิธีไหว้ครูในโรงเรียนเป็นครั้งแรกด้วยพานธูปเทียนและดอกไม้ที่จัดอย่างสวยงาม คืออาจารย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล นักการศึกษาคนสำคัญของไทยนั่นเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นวันไหน ครูก็ยังเป็นคนสำคัญเสมอ การแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน จึงไม่จำกัดไว้เฉพาะแค่วันครู และวันไหว้ครูเท่านั้น